น้ำหยอดครับ เอียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก พอสองตัวตัวนี้ครับ หลังจากที่ใส่เบ็ดมาหมานอยู่ครับหมานอยู่ มันตัวใหญ่ สวัสดีครับมื้อนี้เราก็มาใส่เบ็ดคือเก่าครับ นี่ครับ อุปกรณ์การใส่เบ็ดครับ เราก็มีเบ็ดนะครับ นี่ เบ็ดครับ มื้อนี้ก็เป็นเหยื่อที่ ใส่เดือนครับใส่เดือนคือเก่าครับนี่ครับ ขี้เดือนครับ สถานที่ที่เราสิใส่ครับนี่ครับ เป็นหนองครับ หนอง มีแต่หญ้าใสครับ ใส่เอาเอียนเนาะกับปลาคอใหญ่ ก็มีให้น้ารอบๆครับ ทุ่งนารอบๆเลย เดี๋ยวมื้อนี้เราจะไปใส่เบ็ดกันครับ ติดตามกันเบิ่งครับ บรรยากาศรอบๆเลยครับ ใส่เบ็ดดีครับ บรรยากาศรอบๆมันนะโอ้มีแต่ปลาหลายครับ มื้อนี้เราสิมา หวังผลเอาเอียนนะครับ เอียนตัวใหญ่ ทั้งเอียนทั้งปลานะครับ บรรยากาศยามยามเย็นครับบรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามแลงครับตะเว็นใกล้ตกดินแล้ว กับวิวสวยๆครับ เอาครับ ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังสุดท้ายเรียบร้อยครับ นี่ครับ มืดพอดีครับบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกดิน พอดีเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงเขาสิมายามกันนะครับ มาลุ้นตามกันนะครับ ว่าจะได้โตบ่ จะได้เอียนหรือได้ปลาบ่ครับ มื้อนี้เขาก็ ถ้าลุ้นนำกันครับมื้อแลง หลุดซ้ำครับพี่น้องเนี่ย โอ้ยพูดนะ ถือกอยู่เสาถือกอยู่แต่ว่าหลุด หลุดมาเบ็ดไปเลยครับ ดิ้นให้เดียว นี่ครับ <coughs> มายาม มายามเบ็ดนะครับมาเบื้องหลังนี่ครับบู๊ นี่ เบ็ดนี่ถอนไปเลยครับ ถอนไปเลยครับ มูว่า สีนั้นปลาได้เป็นเอียนนะครับไปรุ่นกัน เบ็ดถอนเลยครับ อู้อู้ เลิกขนาดเลย อู้ เบ็ดถอนเลยครับหลัง ครับมันแล้ว นี่ครับโอ้สึกปลาดุกนี่ครับ โอ้ ปลาดุกครับปลาดุก มันแล้วครับมือนี่ เมื่อกี้บ่ได้เอียนครับเอียนหลุดเบ็ด ด้านหลังต่อไปได้ปลาดุกครับ ดุกตึง ได้เอียนอีกแล้วครับ อยู่ข้างพ้นปูแล้วครับ นี่ครับโอ้ ดึงเดือบๆว่ามัน ว่ามันปลาครับ เอียนครับโอ้สวยงามเลย
สวัสดียามเช้าครับ ผมมากู้เบ็ดนะครับ หลังแรกก็โดนแล้วครับ โอ้โห เป็นอิหยังครับ แต่ว่า โดนแน่นอน โอ้ยลงไปเลิกครับ โอ้ หลุดปัดขึ้นมาสี่เนาะบาด โอ้หลุดเลยครับ ขาดครับ โอ้เอียนตัวนี้แน่นอนนี่ มากเบ็ดหลุดไปเลย ทำไม โอ้ผ่านเลยวะ เอียนน่าจะตัวนี้อยู่ครับ เริ่มแรกก็โดนแล้วครับ ช่อนครับช่อน แต้มที่สองครับ เอียนครับเอียน ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว โอ้ เอียนตัวที่สองครับหมานครับหมานหมาน ขาดไปหลายหลังอยู่ครับ นี่ครับ ถือหลังนี่ละ เออ ผลงานครับผลงาน เอียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก คอสองตัวปลาดุกตัวหนึ่งครับ หลังจากที่ใส่เบ็ดมา หมันอยู่ครับหมันอยู่ เอียนตัวหมกไง